ใครวะ อันนี้พี่มาส่งของฮะ
ไม่ใช่เอานี่ไม่รู้เหรอเนี่ยมีตะข่ายเนี่ยแดงๆเฮ้ยไม่ใช่เป็นหนัง
แก๊ปส่งของป่ะ เป็นหนังเหรอแคบหมูมันเป็นหนังหมูไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ภาพยนตร์
เออเป็นภาพยนตร์
มาเวล
โอ้มาเวลแสดงว่าไม่ได้มาช้าเอ้ย
ไม่ใช่มาเร็ว
อ๋อ เฮ้ย
โอ้ย
ใส่เหอะกลัว
ทำไม สไปเดอร์แมน
อ๋อสไปเดอร์แมนเหรอฟิตเลยเนี่ย
อ๋อแบบว่าร่างกายฟิต
ไม่เสื้อแม่งฟิตชิบหายเลยหันหน้าตรงหน่อยดูดิ
ต้องยกขา
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันตรง ไปตลาดที่คนทักแม่ค้าทักเลย
แม่ค้าตามอุ้ยสไปเดอร์แมนมั้ยเนี่ย
เอาปลานิลกี่โล
เอ้ย
อันนี้คือจะคุยอีกนานปะ
ร้อนเหรอ
อาย <laughs> คนเยอะแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งไปข้างบนดีกว่าโอ้ทีหลังมาแบบปกติก็ได้นะ นี่เลยวันนี้ไหนๆมึงก็มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็วันนี้หนังเข้าใหม่ไง
เฮ้ยหนังเข้าใหม่
เออจะชวนมึงไปด
อูย่างนี้แสดงว่าหนังแต่งงานแล้ว
ทำไมอ่ะ
หนังเข้าใหม่ปลามัน
เฮ้ยไม่ใช่เข้าใหม่ประมาณภาพยนตร์น่ะ
อ๋อภาพยนตร์
ภาพยนตร์เข้ามาในโรงเพื่อให้เรารับชม
อ๋อ
นั่งรับชมกันนั่งอย่างเดียวนะไม่ต้องยืน
อ๋อทำไมอ่ะ
มันบังคนอื่นเขา
อ๋อมันบัง
เออก็นั่นแหละคือจะไปชวนดูสไปเดอร์แมนคือ
สไปเดอร์แมน
มันเป็นการรวมภาคกัน
มีภาคอะไรมั่ง
ก็มีภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกเอ้ย
ไม่ใช่ภาคอย่างนั้นไม่ใช่ภูมิภาค
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามก็เรียกว่าเป็นการ
อ๋อ
multiverse
multi คือรวมเลย
เขาเรียกว่าการข้ามจักรวาล
อ๋อข้ามจักรวาล
เป็นไงนะข้ามจักรวาลเป็นยังไงนะ ตาใสแล้ว
ไม่มี
แต่ว่าถ้าไปดูภาคนี้นะ
อ่ะ
มึงต้องนอนค้างที่โรงหนังเลย
อ้าวทำไมว่าหนังมันนาน
เป็นภาค No Way Home เฮ้ย
เฮ้ยอันนั้นมันชื่อเรื่องเฉยๆไม่เกี่ยวกับคนดู
อ๋อ มึงพอจะรู้เนื้อเรื่องไหม
ไม่รู้อ่ะดิ
เอางี้ดีกว่าก่อนไปดูเดี๋ยวกูเล่าย่อๆ
อ่ะ เราย่อๆเพื่อที่ให้คนที่ไม่เคยดูรู้
ใช่ก็คือภาคหนึ่งเนี่ยมันจะมารวมกับภาคสองแล้วก็มีภาคสามแล้วก็ข้ามจักรวาลกัน
อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ย่อแบบย่ออย่างนี้
ตาปูดปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
ซื้อตาใหม่
เออซื้อตาใหม่ได้เพราะตานี้ไม่ดีตาหน้าเอาใหม่
เอ้ย
ไม่ใช่ย่อนั่งย่อหมายถึงว่าเล่าให้สั้นๆหน่อย
อ๋อ มันจะ spoil เขาหรือเปล่า
ไม่หรอกเราแค่เรื่องย่อเฉย
คือในเรื่องสไปเดอร์แมนจะปล่อยใยแมงมุม
ๆเฮ้ยโอ้โห สัตว์เอ้ยรู้หมดเลยตายจบเลยคนไปดูคือ
ไม่หนุกเลยเหรอ
ไม่หนุกละ
ก็คือภาคนี้เนี่ย
อ่า
Doctor Strange เนี่ยเขาจะเปิดประตูมิติ
อ่า อ่า
แล้วก็มีตัวละครจากภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเข้ามา
เฮ้ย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 
มึงว่าคนอ้อรำคาญ
ตื่นเต้นไงอ่ะแล้วเนี่ย
ก็คือภาคนี้มันมีตัวละครหลายภาคเข้ามา
อ๋อก็คือแบบเชื่อมโยงทุกภาคเลย
ใช่ มันน่าจะสนุกขึ้นหน้ามันขึ้นจริงๆเฮ้ย
เอาหน้ามันต้องล้างหน้าบ่อยๆไปดูสองคนแม่งไม่น่าหนุกว่ะ
ไปดูสองคนไม่หนุกเหรอเออก็ไปคนเดียว
เออ ไม่
อ่ะ
ต้องไปกันเยอะๆดิ
อ๋อไปกันเยอะๆเมื่อกี้จะชวนใครนะ
เออมันจะได้สนุกอันนี้ เบนซ์อาปาเช่
จะโทรเหรอ
เดี๋ยวโทร
เฮ้ยไม่ต้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้ดูกูมีวิชา
วิชาจากใคร
เปิดประตูมิติ
ทำได้เหรอ
อ๋อเหรอทำไม่ได้เหรอให้ CG เขาทำเฮ้ยอปัจชยาปฏิเทเทนะ
ไม่ใช่นั่นหน่อยเชิญยิ้ม
อ๋อเหรอไม่ใช่อ่ะ
เซมิลากาโตยเซมิลากาเต
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกัน
ไม่ใช่ อ้าวเหรอ
นะโมตัสสะก็ไม่ใช่อีกเหรอ
ไม่ใช่คนไทย
เฮียท่องบทไหนวะเนี่ย
ไม่ท่องเขาพังงึมงำงึมงำปากเฉย
เหรอ งำงำงำ
ๆไม่
อะไรอ่ะมึงอ่ะกูไม่พูดไม่ถูกสักทีเนี่ย
ต้องมีเสียง ทำปากขมุบขมิบ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ เป็นไง
เฮ้ยเป็นตัวโอเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวโอเลยเหรอ
เป็นวงกลมวงกลม
ใครจะออกมา
ไอ้เอามึงจะให้เบนซ์มาไหมเหรอ
ใช่เดี๋ยวเบนซ์มา
เดี๋ยวดู
ไอ้ดูเบนซ์มา
อ้าว มาแล้วครับพี่
โอ้เอ้ยมึงไม่ได้มาทางประตูมิติเหรอ
ประตูมิติอะไรพี่เพอเจอร์ก็มาทางประตูปกตินั่นแหละ
ทำไม
คือประตูมิติไม่มาแต่มาทางประตูปกติ
ปกติ
อ๋อโอเค
อ๋อใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันโอเคใกล้เคียงกัน
ได้
แล้วของพี่ต้องไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะสไปอะไรพี่
มึงไม่น่าทักหรอกเอาจริง
ผมฟังพวกพี่คุยกันอยู่นานแล้ว
อ่า
สไปเดอร์แมนภาคใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เราจะไปดูกันไหมเนี่ย
ก็ต้องไปนี่ก็รอมึงเนี่ย
โอ้โหแต่สไปเดอร์แมนภาคนี้ไม่ค่อยชอบเลยดูแล้วต้องขึ้นทางด่วนกลับบ้าน
อ๋อนี่
ทำไมวะ
ก็มัน Tollway Home อ่ะ
เฮ้ย No way home No way home บ้าเลยมึงไปขึ้นทางตรงนั้นมันแพงคือคนเรามันคนละชั้นกันไงถ้าคนรวยต้องขึ้นทางด่วนแล้วคนจนขึ้นขับข้างล่าง
เอ อ อันนี้ใครพูดเนี่ย
อันนี้เพื่อนพูดมา
ไม่ดูแล้วนะไปเลยไปเลยไม่ดู
เดี๋ยวดูด้วยกันก่อน
ใจเย็นใจเย็น
แล้วเป็นไงบ้างเบนซ์ไม่ได้เจอนานแล้วประมาณ74 ปีอ่ะ
นานไป
โหมึงตกสไปเดอร์แมนเลยเหรอเนี่ย
แม่นั่งคุยกันเสียเวลาแล้ว
เออ
ขับรถไปลงหนังกันเลยไหม
รีบไปเหอะเฮียอาย
มันจะมีท่อนไหนโดนแบนบ้างไหม
ไปสไปเดอร์แมนเว้ย
ไปดูในโรงใช่ไหม
ใช่
ไปดูในโรงนี่ยืนหรือนั่งเอาแล้ว
นั่งเลยเขามีที่นั่งไง
เออต้องนั่งนี่ก็ต้องนั่งนี่
ใช่เพราะยืนมันจะบัง
ใช่ยืนจะบัง
อันนี้ไปทางตอนต้นเรื่องหรือท้ายเรื่อง แต่ไปต้นเรื่องดีแล้วเขามีตัวอย่างหนังอะไรอย่างงี้
เออไปใช่ spoil
อะ
เฮ้ยพี่ต้อง
ต้น ฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
เหมือนประตูมิติอ่ะขอดูชัดๆหน่อยนี่
วงแหวน
รอบนอกปะต้องมีคนโผล่มาแน่ๆเลยว่ะ
สไปเดอร์แมนตัวที่3อ่ะเหรอ
ตัวที่10เปล่า
สไปเดอร์แมนตัวที่10เหรอหน้าตาเป็นไง
ผมเข้าแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
สไปเดอร์แมนอีกตัวเหรอ
เหมือนพวกมึงเหรอ
เออ
ใช่ใช่
ไม่เอานะไม่เอาปวดหัวไม่เอาเดี๋ยวรอดูเลยรอดู
อย่าบอกนะว่าโผล่มาเป็นพระไพวัน
เฮ้ยไม่น่าใช่หรอก
เอ้ยใช่วะ เอ๊ะ
จะเป็นสไปเดอร์แมนอีกตัววะพี่
พี่ว่าใช่ เฮ้ยสไปเดอร์แมนนี่ภาคไหนเนี่ย
ดูจากมือแล้วอันนี้พ่อสไปเดอร์แมน
เฮ้ยพวกมึงตกใจอะไรกันนี่
เอ้าโอ้ป๋าเอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ก็ตกใจป๋านี่แหละก็นึกว่ามาจากทางประตูมิตินู่นน่ะ
เพอเจออะไรพวกมึงประตูมิติมันมีแต่ในหนัง
อ๋อ
แล้วมาทางไหนเนี่ยป๋าเนี่ย
ป๋าก็นั่งเครื่องบินมานี่หาพวกมึงนี่
อ๋อแล้วนี่ป๋าแต่งตัวบ้านเนี่ยนี่เป็นสไปเดอร์แมนอีกคนหนึ่งเหรอ
ใช่ก็กูกำลังอินไงเพราะว่ากูรู้ว่าภาคนี้มันจะสนุกกว่าภาคอื่นๆ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาก็มันสนุกไง
อ้าว
พวกมึงรู้ไหมว่ากูเป็นคนอีสานเนี่ยเหมาะกับการเป็นสไปเดอร์แมนมาก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันเป็นคนเหนือก็จะเป็นสไปเจ้าแมน
อ๋อถ้าเป็นคนใต้ก็จะเป็นสไปนี่เอ้ยไม่ใช่ spider ก็คือแปลว่าแมงมุม
ไม่ใช่ภาษาท้องถิ่น
เออ
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวซื้อตั๋วหนังไม่ทัน
ไปเถอะ
ไป
ป่านี่คนอีสานใช่ไหมเนี่ย
อย่างคำว่าจิ้งจกคืออะไรนะป๋า
จิ้งจก
ใช่
จิ้งจกกับแจ้ไง
กับแจ้เหรอ
กับแจ้
ไม่ใช่ขี้เกียจเหรอ
ขี้เกียจโอ้ยก็น่าจะใช่ว่ะตุ๊กแก
อ้าว ป่าอีสานปลอมมะเนี่ย
ป๋าหลอกผมไหมเนี่ย
มึงแววเข้ามาจากไหนเนี่ย
แล้ววิ่งอ่ะป๋าวิ่ง
วิ่งนิดแล่น
แล้ววิ่งเร็วๆอ่ะป๋า
วิ่งเร็วๆก็วิ่งหันหันเลย
วิ่งหัน
อ้าว แล้ววิ่งเร็วๆต่อหันหันหันไปด้วยหัน
อะไรนะป๋าป๋าบอกพ่อมึงอะป๋า
เอาก็วิ่งหันเร็วๆอ่ะต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
แล้วใครจะไปวิ่งหันอย่างเงี้ยไอ้บ้า
มองรถไง
อ๋อ